เลือกเอง เดี๋ยวก็ไปคว้าคนจนๆแบบพี่แกมาอีกคนหรอกยายแม่สื่อนะ บอกแม่ว่าถ้าทำไม่สำเร็จมันจะคืนเงินให้ พอแม่ไปทวงถามก็งอแงไม่ยอมคืน บอกว่าจะหาคนใหม่มาให้ แม่เห็นว่าพี่แกน่ะ มีคนมาทาบทามแล้ว ก็เหลือแต่แกนี่แหละทโมนทโมนอย่างแก ถ้าจะหาผัวเองยาก
ฉันไม่เอาด้วยหรอก
ไม่เอาอะไร ที่พี่แกยังบอกให้แม่หาให้เลย
มันไม่เหมือนกันไหมแม่ พี่เพชรอะ
แม่บอกว่า พลอยเป็นคนให้แม่หาคนมาดูตัวฉันเหรอ
ก็ใช่นะสิ
แม่
วิตายแล้ว แม่ลืมไปอะ ว่าห้ามบอกเพชร
ไม่ทันแล้วไหมแม่
ที่แม่พูด จริงใช่ไหมพลอย